มา
เข้ามาเลย
เสือกมึงใจเย็นนะเว้ยเสือกอย่าทำอะไรคนหนูเลย
ไอ้เสือกตาย
เสือก
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เอาแล้ว ว่าห้ามเอาเหี้ยมาไง
ไอ้กบมึงจะไอ้เฮ้ยเฮ้ย
ห้าม
ไอ้เติ้ลใจเย็น
ไอ้กบจับเด้
ไอ้เติ้ล
ไป
ใจเย็น
แม่งมากเกินไปแล้วมากเกินไปแล้ว เอาไหม
ใจเย็นด้วย
คุยกับกูก่อน
ไอ้สัส
แม่ง
ตัวยังวัวยังควายมึงวิ่งหนี พอเอาเข้าจริงมึงก็ไม่กลัวเหมือนกันนะ
มึงเป็นกำนันยังไงไม่มีปืน
เดี๋ยว
อะไร
คุณหนูไปไหน
ลูกกูไปไหน
ไม่รู้
ลูกกูไปไหน
สมศรีอยู่ไหนวะน่ะ
อยู่
ไม่นี่ กลัวปูน
เหมือน
ไป จัดการพ่อเลย
อะไรเตะวะ
อย่างก็ไม่ไก่ฟักไข่เมื่อกี้
มึงอะไร
สดวันนี้มึงกับกูพอกันเลย
เวก
นี่อะไรกัน
มึงไปถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้นมึงไปถามลูกมึงเลย
ฮะ
เฮ้ย ไอ้บ้า มึงไงนี่มึงไง นะ ฮะมึงมาทำไหมอ้วนทำตึงมาหลักไม่ไล่ตีกูทำไมมึงมาไล่ตีกูทำไมวะไอ้เหือกไอ้เหือกมึงมาไล่ตีกูมึงก็น่ากลัวหมา
พ่อ
Sure. โอ้
พ่อ
โอ้โห
พ่อ
โอ้ยเหี้ยหนีจากคนมาเจอนี่อีก
พ่อ พ่อ พ่อฟังใจให้ดีนะตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้วไอ้เสือมันจะฆ่าฉัน
จริง เฮ้ยแล้วมันกลับเมีย
เอาแล้ว
ไม่ตาย
โอ้ย
ปึ๊บ ไอ้เชือกมึงไอ้ทำกูมึงมากลัวพ่อมึงพ่อมึงอะกระจอก ไอ้พ่อมึงอะกระจอกมาก
ไอ้ห่าวันนี้ได้เรื่องบาลาจันไงวะ
พ่อ
Sure.
พ่อ
โอ้โห
พ่อ
ไอ้เติ้ล
พ่อมานี่แล้ว
ไอ้จิบหายขนาดหัวหน้ายังโดนขนาดนั้น
พ่อ
มึงหัวหน้าจริงปะเนี่ย
ว่าไงลูก
เฮ้ย ปั๊มหัวใจให้พ่อกูนี่
เฮ้ย พ่อผู้ชาย
ไม่ ต้อง
ผายปอดผายปอด
ไม่ต้อง
หัวหน้าครับไหวไหมครับเนี่ย
โอ้ย
ไอ้พ่อ
ไอ้เหี้ย
มึงคำมึงต้องจัดการมึงก็ต้องจัดการมันสองคนเพราะว่ามึงเป็นหมา
จ้ะ เอ้า ถ้าอยู่ๆก็เป็นหมา ทำไมกูเหนื่อยชีวิตเหลือเกิน ว่าไงลูก
จัดการมัน
รู้แล้ว
รถไอ้ตัวนี้รถ
ไอ้เจือก โอ้ยเหี้ยนี่หนักเลยเนี่ยเอา
สด มึงก็รู้ ว่ามึงกับกูเนี่ย เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก กูเนี่ยยอมมึงทุกอย่างแต่วันนี้ลูกมึงขึ้นหน้ากู ลูกมึงขึ้นหน้ากูขึ้นหน้ากูมากๆ
โอ้ยเหี้ยแล้วร้อนอารมณ์ด้วย เดี๋ยวก็จะ
มึงไปบอกลูกมึงเลยไปบอกลูกมึงขึ้นไปบอกลูกมึงเลยว่าเขาหน้าเขาหลังอย่าเสือกมาสอนกู
พ่อ ใช้สมองน้อยนิดของแกเนี่ยคิดให้ดีนะ
เออ
ฉันสองคนเนี่ยเป็นลูกพ่อ
จริง
พ่อมีคนมาทำลายลูกพ่อก็ต้องจัดการ
กูไม่กลัว
ไปจัดการ
กูบอกว่ากูไม่กลัว
ไปจัดการ
ไอ้บัดซบ
ไป
ไอ้เหี้ยนี่เกมพื้นที่ไม่ช่วยกูเลย
สู้เขาครับหัวหน้าสู้เขา
พ่อจัดการมัน
มีหมอไหม
เจอแล้วไปคุยกับเขาสิไป
มันจะเป็นลม
เฮ้ย มึงเป็นเพื่อนกูนี่พ่อกูด้วย
นี่กำนัน
พอแล้วนะพอแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว ลูกของกำนันทั้งสมศักดิ์แล้วก็สมศรี ไล่ตีป้ากาหลงมาผมเห็นก็เลยเข้าห้ามไว้
เฮ้ย
แต่ว่านี่มันก็ถือมีดถือไม้จะเอาชีวิตผมเลย
เฮ้ยไม่จริง
เฮ้ย
ทำไมจะไม่กินยังไง
มึงพูดอย่างนี้เหรอ
กลับมาตีมึง
ไม่ล่ะไม่ล่ะ
เอาแก้ว
มึงพูดอย่างนี้เหรอ
ไม่กูพูดยังไม่ได้ไหม
กูอยู่ด้วย
อย่าไปฟัง
กูอยู่ด้วย
ไม่เอาอยู่นู่นไปดิ เอางี้เอาไงเอาการเลยวันนี้ถ้าเกิดว่ามึงเขา
เอาไงเอาเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เอาไม่มึงจะทำอะไรมึงทำอะไรฮะ
กูจะถีบหน้ามึงไง
มึงไง
มึงถีบหน้าใคร
ถีบหน้ามึง
จริง
กู
อะ
ได้
ก็ถีบได้ชิบหายมาดิมาดิมาดิกูกลัวเหรอกูกลัวเหรอ
มาดิ มาดิแน่จริงมึงเปิดดิมึงเปิด
เอาเปิดกูถีบนี่ไงทำไมอ่ะ
มึงเอาใหญ่แล้ว
กูไม่กลัว
เอามาทำไมแล้วนั่นหล้นลูกหลง ไปนู่น หายพอมีตีนหากูทันทีเลย
ไอ้แต่กูตาหลุดไปเลย
วันนี้มึงเลือกเอาเลยกำนัน
ฮะ
ระหว่างลูกมึงกับกูมึงเลือกใครมึงเลือกมาเลย
อะไรนะ
อ้าวเหี้ยหูดับไปแล้ว กูถามว่าระหว่างลูกมึงสองคนกับกูเนี่ยมึงจะเอายังไง
อะไรนะสมศักดิ์ เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้ามืดแล้ววะ สมศักดิ์
พี่ต้อมพี่ต้อม
สมศรีลูกพ่อ
มึงอ้วนไง
ไม่ต้อง
ต้อมโน่น
ขอบคุณครับ
ไปรับค่าโปรตีนก่อน
ไม่ออกกำลังกายอ้วนมันก็เหนื่อยดิ
ขอบคุณครับ มึงจะพูดมากเดี๋ยวกูบินไปเกาหลีมึงจะเสียใจ
เอาเมืองไทยนี่ก่อนเถอะ
ไม่ได้บินไปทำหน้านะ
บินไปทำไม
ไปทำกิมจิ อาจ้าง
อันนี้เขาเล่นอะไรเหรอ
ไม่รู้
ไอ้เสือก
ฟัง
ไอ้เล่นไปดีแล้วหักเปอร์เซ็นต์แม่ง
โอ้โหไอ้เวรหักเปอร์เซ็นต์กูด้วย แค่นี้ โล
กำนันครับ ผมทำไปเพราะอยากให้คนหนูทั้งสองคนได้ดีนะครับไม่ใช่อยู่ดีมาถือมีดถือไม้มาฆ่าผู้ใหญ่
โล ไอ้เสือก
ครับผม
นี่ใคร นี่ลูกชายกูสมศักดิ์
ครับ
พร้อมกับทั้งลูกสาวกูสมศรี กูเลี้ยงดูทนุถนอมมาทั้งชีวิตกูไม่เคยตี ยุงไม่ไต่ไล่ไม่ตอม แต่มึง วันนี้ มึงกลับไล่ตีลูกของกู ด้วยเหตุอะไรมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
พอดีว่าคุณหนูสมศรี ไล่ทำร้ายป้ากะหลงก่อนครับ
จริงเหรอลูก แน่ ไปตีเขาทำไม
ก็พ่อบอกว่า ยกตีนใส่เสือกได้
โอ้ย
เอาเงี้ย
มานี่เลย
เนี่ย
ก็ พ่อต้องจัดการดิ
เดี๋ยว
มึง
พ่อ
นอนอิ่มแล้วก็อย่างเงี้ย
มึงเนี่ยนะใช้สมองคิดหน่อย
ใช่
กูสองคนเนี่ยเป็นลูกมึงนะไอพ่อ
จริง
มึงจะไปถามหาเหตุผลทำไม
ใช่
ฮะกูให้มึงจัดการ
ให้จัดการ
มึงก็จัดการสิวะ
มึงจัดการดิว่าไอ้หมา
เรียกพ่อว่าหมา
โอ้โหพี่เป้าไม่ช่วยผมเลย
ต้องเลย
จัดการมันดี
เอาอย่างนี้
ครับ
ในเมื่อมันอยู่รวมกันไม่ได้ ก็เลิกแล้วต่อกัน นับจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่ามึงกาหลง มึงไอ้เสือก
ครับผม
เป็นหนี้กูเท่าไหร่กูยกให้
ฮะ
แล้วออกจากบ้านกูไปซะ
จริงเหรอเฮ้ยขอบคุณมากครับกำนัน
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ไอ้แล้ว
อ้าว
มึงบ้าไงวะคนใช้แม่งไล่ตีลูกมึงมึงแถมตังค์แล้วไล่ออกจากบ้าน
จริง จริงจริง
โอ้ยพ่อชิบหายลูกงี้เอา
ไอ้พ่อแม่งเอ้ย
กูเอาขี้เถ้ายัดปากมึงตั้งแต่เด็กแล้ว
แม่งเอ้ยกูเฟี้ยงอะแม่กูเฟี้ยงมึงอะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยวถอดเสื้อตีหน้าเลยเดี๋ยวก่อน
โอ้โห แม่งทรานส์ฟอร์เมอร์ว่าถอดส้นตีนตีหน้าด้วย
ขอบคุณเจ้าค่ะกำนัน
ขอบคุณมากกำนัน
มีอะไรเนี่ย
อีฉันไปได้เลยไหมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะไปไหน
กลับบ้านไงเจ้าค่ะ
หนี้สินไม่ใช่น้อย จะไปกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรออยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก่อนจะออกจากบ้านฉันไป เพื่อความเป็นสิริมงคล ฉันจะรดน้ำพระพุทธมนต์ให้ เพื่อเธอจะโชคดี
แล้วแต่กำนันเมตตาเจ้าค่ะ
ใจพาเหลือเกินนะไอ้หน้าส้นตีน
ครับ
พ่อเป็นหน้าสุดตีน
มึงไม่ลงโทษมันวะ
พุทธมณฑลเลยเหรอครับ
พุทธมนต์อย่างเดียว
ครับผม
ไอ อะไรของมึงเนี่ย ไปเอาใส่แก้วมาดีๆไอ้สันดานเลย เล่นลิเกมักง่าย
ไปเลย
ดีนะกำนันเมตตาเรา
ใช่
ไปเลย
ปลดหนี้ได้แล้วกาหลง
ปลดหนี้ได้แล้ว
สองข้างแล้ว
อ้าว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 
ขอบคุณมากนะเจ้าค่ะกำนันที่เมตตาอีฉัน
ต่อจากนี้เธอออกจากบ้านฉันไป
เจ้าค่ะ
ขอให้เจอพบเจอ แต่สิ่งดีๆกันแล้วกัน
เจ้าค่ะ
เอาไป
ปากกาหลง ปากกาหลง เป็นไรเนี่ยปากกาหลง ไอ้สด นี่มึงเอาอะไรสาดหน้าปากกาหลงอะ
เป็นหนี้กูตั้งหลายบาทที่จากบ้านกูไปง่ายๆนี่เว้ย น้ำกรด มึงไปได้มึงไปได้แต่ตัว แต่ดวงตาของมึงกูขอเอาไว้ นับว่าจากนี้เป็นต้นไป นี่มึงกับกูขาดกัน ในเมื่อมึงตาบอดแล้ว มึงจะไปทำมาหากินที่ไหน ก็คงจะยาก นี่ กะลา นับจากนี้ มึงเป็นได้เพียงขอทาน ออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้ ถ้าพรุ่งนี้มาลืนกูยังเห็นมึงอยู่ในบ้านของกู กูจะยิงมึงสองตัวให้ตายเป็นหมาข้างถนน
ไป
กำนัน
ไอ้สัส
ฮะ เป็นคนใจร้าย
เอาน้ำกรดสาดหน้าหนำซ้ำไล่ป้ากาหลง
ไปไหนไปกับกู
ออกจากบ้าน
ไอ้เสือก
อะไร
สงสารเหลือเกิน